หนึ่งนะครับหรือต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีอย่างกรณีของคุณยายนะครับ
ค่ะ
ส่วนปวดหลังส่วนบนเนี่ยมักจะเป็นลักษณะทำงานยกของไม่หนักมากก็คือแขนตัวเอง นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่านี่คือปัญหาใหญ่ของออฟฟิศซินโดรมครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ในกรณีของคุณยายก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของทั้งการวิถีชีวิตใช่ไหมคะเรื่องของไลฟ์สไตล์หรือว่าการดูแลสุขภาพเรื่องของอาหารการกินด้วยแล้วก็เรื่องของการทำงานที่หนักมากจนเกินไปด้วยนะคะทีนี้มาถามอาจารย์ในกรณีของน้องนานนะคะถ้าทำงานเก็บของเก่าตั้งแต่เด็กแบบนี้ทำงานหนักแบบนี้ในอนาคตจะส่งผลยังไงหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้อง ถอยไปพูดก่อนนะครับว่าโดยกฎหมายเนี่ยนะครับมีพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 นะครับมีข้อห้ามเรื่องแรงงานหญิง
ค่ะ ค่ะ
มีข้อห้ามเรื่องแรงงานเด็ก
ค่ะ
กำหนดไว้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ ทำงานอะไรได้บ้างนะครับจริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นที่มีอยู่ตามกฎหมายแต่เราก็ไม่ปฏิเสธความจริงว่ามีคนลักษณะอย่างน้องนาเนี่ยพอสมควรทีเดียวในสังคมไทยและหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กยังต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อปากท้องตัวเองหรือว่าเพื่อจุนเจือครอบครัวอย่างกรณีของน้องนานนี่เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ลักษณะก็หนึ่งก็คือเด็ก ภาพรวมนะครับเด็กก็จะเสียโอกาสมีความสนุกสนานในชีวิตที่ควรจะมีก็คือเด็กควรจะได้เล่นถ้าไม่ใช่เรียนก็ควรจะได้เล่นสนุกสนานตามวัยนะครับนั่นก็หายไปทีนี้ในงานที่ไปทำถ้ายกของหนักด้วยกำลังกายที่น้อยกว่าผู้ใหญ่กำลังกล้ามเนื้อที่น้อยกว่าโอกาสปวดและบาดเจ็บก็จะมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในกรณีของของเก่าอาจจะมีอันตรายจากของมีคมบาด
ค่ะ
นะครับหรือว่าในอดีตที่ เรามีปัญหาถ้าจำได้ก็คือกรณีของซาเล้งที่ไปสัมผัสกัมมันตรังสีโคบอลต์60เมื่อหลายปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็เป็นอันตรายจากงานที่เป็นของเก่าที่มีการปนเปื้อนสารเคมีหรือรังสีที่ เราเคยเห็นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นของกรณีของน้องก็อาจจะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังเรื่องของมือไม้ในเรื่องของเวลาเข้าไปจับต้องสิ่งเหล่านี้อาจจะมีของมีคมอาจจะมีสารเคมี
ค่ะ
นะครับ
น้องนานครับเวลาที่น้องนานไปทำงานเนี่ยครับน้องนานมีใส่ถุงมือหรือว่าป้องกันอะไรตัวเองไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเนาะแล้วน้องนานเคยยกของหนักๆไหมครับ
เคยครับ
เคยนะครับค่ะเดี๋ยวหมอแอร์คงจะต้องช่วยเหลือน้องนานและคุณยายนะคะด้วยการติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะที่จะให้การดูแลเด็กต่อไปกับคุณยายต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยก็เป็นห่วงชีวิตของทั้งน้องนานและคุณยายเช่นเดียวกันนะคะทีนี้อยากให้น้องนานนะคะมีอะไรที่อยากจะฝากบอกเด็กๆทางบ้านเพื่อนๆเราทางบ้านไหมครับลูก
มีครับ
อยากบอกเพื่อนๆว่าอะไรครับ
ว่า ให้สู้แล้วก็ไม่สนกับพ่อแม่ครับ
ให้สู้นะครับไม่สนกับพ่อแม่นี่คืออะไรครับ
ไม่สนครับ
อ๋อไม่สนก็คือพ่อแม่เป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราสู้ก็พอแล้วนะครับแล้วตอนนี้สุขภาพน้องนานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ปวดหลัง
ครับ
ปวดหลังอย่างเดียวครับ
อ๋ออย่างอื่นยังแข็งแรงอยู่นะครับปวดหลังเพราะว่ายกของหนักหรือเปล่าครับ
ของหนักครับ
แล้วก็มีท่าที่ต้องก้มๆเงยๆเก็บของอย่างนี้ด้วยไหมครับ
มีครับ
ทำให้ปวดหลังใช่ไหมครับอ๋อถ้างั้นน้องนานมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับในฐานะที่น้องนานเป็นเด็กนะครับ
ว่าขอให้สู้
ครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่สู้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับแล้วถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ที่กำลังดูน้องนานอยู่นะครับแล้วเขาเกิดรู้สึกท้อแท้กับการทำงานในปัจจุบันขึ้นมาเนี่ยน้องนานมีอะไรอยากแนะนำเขาไหมครับ น้องนานมองกล้องข้างหน้าเลยครับ แนะนำพี่ๆแนะนำผู้ใหญ่เลยครับว่าถ้าคุณกำลังทำงานอยู่ตอนนี้แล้วคุณเกิดท้อแท้เหนื่อยขึ้นมาเนี่ยน้องนานแนะนำพี่เขาเลยครับลูก
ให้คิดถึงคนที่คุณรักครับ
โอ้โหอยากจะตบมือดังๆให้น้องนานจริงๆเลยนะคะค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณน้องนานเป็นอย่างสูงแล้วก็คุณยายเป็นอย่างสูงนะคะก็ขอขอบคุณน้องนานเด็กชายอภิเดชพันแอนะคะกับคุณยายหนับไชยคงนะคะที่กรุณา มาให้ประสบการณ์ดีๆกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอแอร์จะติดต่อหน่วยงานของรัฐเพื่อให้การช่วยเหลือนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะช่วยเหลือน้องนานนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะและช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามีสิ่งที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะเพราะช่วงหน้าค่ะเรายังมีเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับการทำงานไม่ว่าจะเป็นโรคของ Sick Building Syndrome หรือว่า Office Syndrome นะคะพร้อมกับอาจารย์พรชัยนะคะยังมีเทคนิคค่ะวิธีการบริหารนะคะบริหารยังไงให้ปราศจากโรคเหล่านี้กันเลยทีเดียวนะคะไปติดตามชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
รู้ไหมคะว่าการกินกล้วยหอมสามารถช่วยลดปัญหาความอ้วนจากการทำงานได้ เป็นอย่างไรพักสักครู่ช่วงหน้าเรามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ
ครับ การออกกำลังกายทำให้จิตใจสดชื่นครับ ครับ การออกกำลังกายทำให้จิตใจสดชื่นครับ
ความอ้วนเพราะการนั่งทำงานมากเกินไปการกินกล้วยหอมสามารถช่วยได้นะคะจากข้อมูลของสถาบันจิตวิทยาในออสเตรียศึกษาและพบว่าความเครียดจากที่ทำงานทำให้คนกินช็อกโกแลตและพวก potato chip มากเกินไปและนั่นทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะแต่ถ้าเปลี่ยนจากของพวกนี้มาเป็นการกินกล้วยหอมแทนได้กล้วยหอมจะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดและลดอาการกินจุกจิกได้นะคะ
ค่ะกลับมาเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรายการชีวิตกับข่าวค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ค่ะในกรณีที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคที่เกิดจากการทำงานหรือเปล่าหรือว่ามีอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดต่างๆนะคะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะแล้วคนที่โทรเข้ามาปรึกษานะคะเราจะมีของรางวัลจากสสสมอบให้ด้วยนะคะเป็นถุงลดโลกร้อนนะคะสามารถใส่ของเวลาที่เราไปจ่ายตลาดหรือว่าไปช้อปปิ้งได้นะคะพร้อมด้วยไดอารี่ค่ะแล้วก็สมุดนะคะที่คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้โน้ตต่างๆได้เลยนะคะจำนวน5รางวัลค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะและตอนนี้ค่ะศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์พรชัยนะคะยังอยู่กับเราค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวเวชศาสตร์นะคะค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะอาจารย์
ครับ
เรื่องของเมื่อกี้มีเรื่องมีออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะแล้วก็เรื่อง
ครับ
sick building syndrome ใช่ไหมคะอาจารย์สองโรคนี้นี่คืออะไรคะ
ครับ ครับเอา sick building syndrome ก่อนนะครับ
ค่ะ
sick แปลว่าป่วยนะครับ building ก็คืออาคารนะครับ syndrome ก็เป็นกลุ่มอาการนะครับก็มีผู้รู้ให้คำไทยไว้ว่าเป็นกลุ่มอาการอาคารป่วย
ค่ะ
นะครับตัวอาคารไม่ได้ป่วยแต่คนอยู่ในอาคารนั้นป่วย
ค่ะ ค่ะ
มันจะพบในคนทำงานออฟฟิศที่เป็นอาคารปิด นะครับหมายความว่าเป็นระบบแอร์โดยเฉพาะระบบเซ็นทรัลแอร์ซึ่งมีการ
ค่ะ ค่ะ
กรองทำความสะอาดแล้วก็ปรับอุณหภูมิอากาศไหลเวียนภายในเป็นส่วนใหญ่หมายถึงว่าอากาศที่เราหายใจอยู่จะเป็นอากาศเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอากาศเข้ามาใหม่ที่เติมเข้ามาเนี่ยครั้งละไม่มากนักอันนี้เป็นเพื่อการประหยัดพลังงาน
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมี สารบางอย่างซึ่งเขาตรวจไม่พบว่าคืออะไรนะครับแต่ว่าทำให้คนที่อยู่ในอาคารนั้นเนี่ยเป็นเวลานานๆ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาคารปิดนะครับย้ำว่าเป็นอาคารปิดก็จะมีอาการ
ค่ะ
แสบตาแสบจมูกเหมือนเป็นภูมิแพ้ปวดหัวมึนหัวมีอาการหลายระบบอวัยวะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
หาสารก่อโรคไม่พบ
ค่ะ
ไม่ใช่ฟอร์มาลดีไฮด์ในพรม ไม่ใช่คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไม่ใช่ฝุ่นละออง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการอาคารป่วยซึ่งเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในที่ทำงาน
ค่ะ
นะครับส่วนกลุ่มที่2เรียกว่า Office Syndrome Office ก็คือสำนักงานนะครับ Syndrome ก็คือกลุ่มอาการ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะพบใน พวกที่ใช้คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็น สภาพการทำงานที่พบบ่อยมากในปัจจุบันนะครับเรียกว่าในออฟฟิศนี่แต่ละคนมีคอมพิวเตอร์หน้า โต๊ะตัวเองหนึ่งเครื่องบางคนก็มีที่บ้านอีกเครื่องระหว่างเดินทางก็มีโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่ก็จะเป็นปัญหาที่ผมเกริ่นไปสักครู่หนึ่งแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเรื่องของ การใช้งานคอมพิวเตอร์ นานเกินไป นะครับแน่นอนว่าเราไม่ได้ทำงานหนัก
ค่ะ
ในลักษณะที่ไปยกไปแบกไปหาเหมือนที่คุณยายหรือว่าน้องนานเล่าให้ฟังแต่ว่า
ค่ะ
ผมสาธิตง่ายๆนะครับก็คือสมมติว่าเรามีกระดาษแผ่นหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
ยื่นไปข้างหน้านะครับ
ค่ะ
แรกๆสบายดี
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง กระดาษนี่มันเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆสัก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงรู้สึกว่ากระดาษนี่หนักเหมือนหิน จริงๆเพราะว่าเรายกแขนเรา
ค่ะ
กระดาษเนี่ยมันหนักเท่าเดิมนะครับแต่แขนเราเนี่ย
อ่อนล้า
มันรู้สึกว่าหนักเพิ่มขึ้นนั่นคือปัญหานะครับเหมือนเด็กๆอาจจะเคยถูกคุณครูลงโทษไปยืนหน้าห้องยืนขาเดียวกางแขนคาบไม้บรรทัดอะไรอย่างนั้นนะรู้สึกว่าจะเมื่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหวิธีนี้โบราณมากเลยนะคะอาจารย์สมัยนี้เขาเลิกไปแล้วหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ไม่ต้องตีเด็กไงฮะ <laughs> นะครับแต่ว่าก็คือที่ผมเรียนก็คือว่าเราพบบ่อยก็คือคนทำงานออฟฟิศอาการก็คือปวดต้นคอปวดหลังส่วนบนปวดระหว่างสะบักแล้วก็ร้าวมาตามแขนซ่าๆนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากเรามักจะใช้ เมาส์ด้วยมือขวา
ค่ะ
นะครับก็จะมีอาการชามือขวาแล้วก็อาจจะมีอาการที่เรียกว่า กลุ่มอาการอุโมงค์ข้อมือ นะครับก็คือเส้นประสาท
ค่ะ
ด้านหน้านะครับมีเดียนเนี่ยเส้นประสาทมีเดียนเนี่ยที่ผ่านด้านหน้ามาเลี้ยง หรือรับสัมผัสที่ฝ่ามือเนี่ยถูกกดในบริเวณข้อมือ
มือ ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นประสาทนี่เป็นโครงสร้างที่อ่อนแอที่สุด
ค่ะ
ในอุโมงค์ข้อมือส่วนอื่นๆที่แข็งแรงกว่าก็คือเส้นเลือด
ค่ะ
เส้นเอ็นแล้วก็ปลอกหุ้มเอ็นนะครับเวลาเอ็นกับปลอกหุ้มเอ็นถูกันเวลาเรากระดกข้อมือบ่อยๆเอ็นกับปลอกหุ้มเอ็นก็จะถูกันนะครับนานๆเข้ามันก็บวมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ที่มีจำกัดก็ถูกเบียด นะครับเส้นที่ถูกสิ่งที่ถูกเบียด
ค่ะ
ก็คือเส้นประสาทเส้นประสาทถูกกดแล้วก็จะมีอาการชาปลายนิ้วหนักเข้าก็เกิดลามสูงขึ้นมาแล้วก็กล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะครับที่ฝ่ามือก็จะฟีบลงได้
ค่ะ
รีบเล็กลงนะครับนั่นคือคนที่เป็นมากแล้วอันนี้ก็จะคือเรียกว่ากลุ่มอาการอุโมงค์ข้อมือนะครับเรียกว่า
ค่ะ
carpal tunnel syndrome
ค่ะ
นะครับทีนี้ที่เราพบก็คือว่า อันนี้เป็นเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อนะครับอีกกลุ่มหนึ่งของออฟฟิศซินโดรมก็คือเรื่องปวดตา
ค่ะ
เนื่องจากเราเพ่งจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นานอาจจะปวดหัวปวดตาแล้ว ก็ไม่สบายอื่นๆนะครับนี่จะเป็นที่พบมากในคนทำงานคอมพิวเตอร์
ค่ะ โอ้โหอาการที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนี่รู้สึกว่าหมอแอร์จะเป็นครบเลยนะคะอาจารย์แล้วอาการที่คุณผู้ชมจะรู้จักดีเรื่องของอาการนิ้วล็อกนะคะ
นิ้วล็อกนั้นเป็นอีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของในฝ่ามือก็จะเป็นเอ็นกระปอกหุ้มเอ็นที่
ค่ะ
เสียดสีกันบ่อยมากนะครับก็จะมี
ค่ะ
2-3 อาชีพหนึ่งก็คือแม่บ้านที่จ่ายตลาดแล้วก็หิ้วถุงก๊อบแก๊บ
ค่ะ
นิ้ว2นิ้ว2นิ้วแวะร้านหนึ่งก็เพิ่มอีก 2ถุงแวะร้านหนึ่งก็เพิ่มอีก 2ถุง
อ๋อ ค่ะ
เดินไปเรื่อยดูเลือกไปเรื่อยกว่าจะถึงบ้านก็อาจจะเป็นชั่วโมงกว่าทำอย่างนี้อยู่อาทิตย์ละ
ค่ะ
5-6 วัน
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นสภาพที่ปลอกหุ้มเอ็นอักเสบจน เกิดปุ่มปมแล้วก็เวลางอเสร็จแล้วมันจะค้างจะดึงออกต้องง้างแล้วก็จะเจ็บพวกนี้ก็จะเป็นเรียกว่านิ้วล็อกหรือว่านิ้วไกปืนนะครับกลุ่มที่อาชีพที่เสี่ยงก็จะเป็นพวกใช้นิ้วเช่นนับเงินนับธนบัตร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเย็บปักถักร้อยงานละเอียดที่ต้องใช้มือพวกนี้ก็จะพบ
ค่ะ